วิธีการแต่งสตอรี่ IG โดยที่ทำให้เหมือนเรากำลังเปิดเพลงอยู่ แล้วก็เอารูปของเราเข้ามาใส่นะคะ ก็คือให้เรานำรูปของเราเข้ามา จากนั้นขยายให้เต็มจอนะคะ แล้วก็กดที่ตัวอักษร แล้วก็พิมพ์จุดนะคะ แล้วก็เลือกที่ฟอนต์ที่ 2 นะคะ จะได้พื้นหลังโปร่งใสแบบนี้ ให้เราเลือกนะคะว่าจะเอาสีดำหรือว่าสีขาวนะคะ แล้วก็กดเลือกได้เลยตรงด้านบนนะ แล้วก็ขยายตรงนี้ค่ะ ให้มันคลุมรูปภาพของเรา มันจะเหมือนว่าเป็นการใส่เงาให้รูปภาพแบบนี้นะคะ แล้วจากนั้นไปที่สติกเกอร์ แล้วก็พิมพ์ว่า play นะคะ ก็จะมีตัวเล่นเพลงนะคะ มาให้เราเลือก แล้วก็เลือกเอาตามที่เราชอบได้เลย แล้วก็มาขยายให้อยู่ตรงกึ่งกลางนะคะ จากนั้นค่ะเราก็ไปที่สติกเกอร์ใหม่ แล้วก็ไปเพิ่มเพลงนะคะ ก็เอาเพลงที่เพื่อนๆชอบได้เลย แล้วก็เลือกท่อนตามที่เราต้องการนะคะ กดเสร็จ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาขยายขึ้นนิดนึงนะคะ เพื่อให้ตัวหนังสือของชื่อเพลงนะมันตัวใหญ่ขึ้นนะ แล้วจากนั้นก็ไปที่สติกเกอร์ แล้วก็เพิ่มรูปของเราเข้ามาค่ะ จะเอารูปเหมือนกันกับตัวพื้นหลังเลยนะ แล้วก็มาจิ้มที่รูปภาพค่ะ ก็จะเปลี่ยนเป็นรูปร่างต่างๆ แล้วเราก็จะเลือกรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วใครจะตกแต่งอะไรเพิ่มเติมก็ได้นะคะ จะใส่สติกเกอร์ต่างๆก็ได้ของเราจะแต่งเท่านี้นะคะ แล้วก็กดบันทึกไปได้เลย วิดีโอนี้ก็จะมีเสียงอยู่นะคะ แต่เราตัดเสียงออกเพื่อจะไม่ให้ติดลิขสิทธิ์นะ ลองไปทำตามดูได้นะคะ